สวัสดีค่ะ ชื่อโชติกายศยันต์นะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่การ์ตูนค่ะ อายุ สี่สิบสอง ปีค่ะ เป็นหนึ่งในผู้ป่วยโรคไฟโบรมัยอัลเจียนะคะ เป็นโรคหนึ่งเลยที่พบได้น้อยมากในประเทศไทยนะคะ ก็คือไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะความรู้สึกที่มันทรมานที่สุดสำหรับโรคไฟโบรมัยอัลเจียก็คือวันที่เราปวด ปวดแล้วเราไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาใช้ชีวิตอย่างปกติได้ ตั้งแต่เรียนจบพี่เนี่ยทำงานด้านประกันภัยเนาะประกันชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเริ่มทำงานเก็บเงินได้พอสมควรแล้วเนี่ยเริ่มประสบปัญหาในเรื่องของสุขภาพ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าความเครียดด้วย แล้วก็การที่เราทำงานหนักหักโหมอย่างเงี้ยค่ะโรคก็เลยกำเริบทำให้เราไม่สามารถที่จะเดินได้ หรือเคลื่อนไหวได้อย่างเป็นปกติ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องลาออกจากงานมา เพื่อที่จะรักษาตัวเองนะคะ ตอนนั้นเนี่ยน้องเพชรเนี่ยเพิ่งอยู่อนุบาลสองเขาก็ค่อยๆเข้ามาจับแม่แล้วแบบแม่เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าเราเป็นอย่างเงี้ยเหมือนกับเราเป็นภาระทั้งลูก ทั้งพ่อทั้งแม่ เรารู้สึกว่าไม่ได้ ถ้าขืนเป็นอย่างนี้ไม่ได้ละ ต้องลุกละตูน ต้องลุกแล้วนะพอเราเริ่มทำงานได้ เราก็เสาะแสวงหาโอกาสแล้วค่ะ แต่เผอิญว่าโอกาสนั้นน่ะ มันเป็นโอกาสที่ทำให้พี่ผิดพลาดอีกครั้ง เงินเราเริ่มเก็บได้แล้วนะคะ ก้อนหนึ่งกู้มาอีกก้อนหนึ่ง ขายบ้านหลังแรกไปแล้ว ก็ยังไม่พอ ขายบ้านหลังที่สอง บ้านที่ลูกอยู่แล้วก็เติบโตขึ้นมาเขาอยู่แล้วเขามีความสุขมันเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่เราเลือกไว้ให้กับเขาแล้วอะแต่เราขาย ขายเพื่อจะเอาชีวิตรอดจากวิกฤตนี้ก่อน แล้วเราจะลุกมาใหม่โควิดมันก็เข้ามาทำให้เราไม่สามารถที่จะไปต่อได้ โชคดีค่ะ ที่มีพี่ที่รู้จักแนะนำให้เราก็รู้จักกับคอร์สเก้าสิบเจ็ดค่ะตอนแรกเอาจริงๆคือกลัว แต่พอเราเข้ามาสัมผัสที่นี่เรามีความรู้สึกว่าเขาจริงใจอ่ะ มันใช่อ่ะ แล้วแผนการตลาดโปร่งใส เป็นไปได้ ตูนเป็นไปได้ บอกกับตัวเองแบบนี้ จากคอร์ส เก้าสิบเจ็ด บาทนี้ ก็คือเปลี่ยนชีวิตพี่ เรามีเงินเพียงพอที่จะเลี้ยงดูเขาได้ กินไหมลูกวันนี้อยากกินอะไรอร่อยๆไหม มันมีความรู้สึกว่ามันเติมเต็มค่ะ เราพยายามแล้วมันประสบความสำเร็จ มันไม่ใช่แค่ภาพฝันอะ หนึ่งปีของพี่ที่นี่ พี่สามารถมีบ้านได้ บ้านที่ลูกๆของพี่รออยู่ แล้วพี่ก็ได้พาลูกกลับมาอยู่ในบ้านที่เราสร้างด้วยกับเงินของ The iCon ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับใครหลายๆคนที่เจอวิกฤตอยู่ณตอนนี้นะคะ เวลาเราล้มอะค่ะ ลุกให้ไว เราตัดสินใจนาน เวลาเราไม่รอนะคะ คนที่เรารักเขาไม่ได้รอเรา เห็นอะไรดีทำทันที ทำทันทีเท่านั้น ตัดสินใจแล้วทำทันที ทำ ทำแล้วก็ทำค่ะ อย่าหยุด เพราะเวลามันไม่รอค่ะ